ว่าที่อาจารย์สอนไว้ว่า กามฉันทะตัดที่อนาคามี แต่พระอนาคามีเนี่ยเนื่องจากเป็นชั้นสุทธาวาสจะมีอยู่ห้าชั้น นับจากชั้นแรกของชั้นสุทธาวาสคืออสัญญาสัตตาพรหมเป็นชั้นที่สิบเอ็ดนั้นสุทธาวาสเริ่มที่ ชั้นที่สิบสอง คือศรัทธา สิบสามวิริยะ สิบสี่สติ สิบห้า สมาธิสิบหกปัญญา แล้วเนื่องจากเอ่อเอกคตาเจตสิก เอ่อ เก็บกามฉันทะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อ เอกคตาเก็บกามฉันทะเนี่ย สมาธิ เอกคตาเท่ากับสมาธิ เพราะฉะนั้นเนี่ยกามฉันทะจริงๆในพระอนาคามีตัดที่ชั้นที่เป็นสมาธิสุทธาวาสที่เป็นสมาธิ คือชั้นที่ สิบห้า ชั้นที่สิบห้า ชั้นที่เป็นสมาธินั่นคือ พระอนาคามี ตัด กามฉันทะจริงๆคือตัดที่ชั้นที่เป็นสมาธิคือชั้นที่สิบห้า